สบายดีบ่ทุกคู่ทุกคนเลยเนาะอาจจะมาลงแนวทางวันที่อ่ายี่สิบเอ็ดเนาะวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดดาวโจนส์ วี ไอ พี เนาะมี วันที่ยี่สิบเอ็ดจะเป็นเวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีเนาะวันที่ยี่สิบสองจะเป็นเวลา ตีสามห้านาทีดาวโจนส์ วี ไอ พี ให้ ให้เด่นหนึ่งกับสองเนาะลูด เนาะ อ่าย้ำว่าลูดหนึ่งลูดไปกลับลูดหนึ่งลูดยังไงหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนาะลูดไปกลับด้วยแต่ถ้าลูดสอง ย้ำว่าให้ลูดตรงๆเลยไม่ต้องกลับเนาะผมเน้นให้ สองหนึ่งเลขสามตัวให้ไปห้าสองหนึ่งบนล่างเลยขอให้เฮงเดอร์ดาวโจนส์วันที่ยี่สิบเอ็ดวันนี้ทีนี้เราไปต่อกันที่อ่าลาวสตาร์เนาะ ลาวสตาร์วันที่ยี่สิบเอ็ดวันนี้เดือนสิบ สองพันสิบสี่ลาวสตาร์ให้เด่นไปที่สองกับหนึ่งเรียงให้ไปสาม สี่ หก เจ็ดจับใส่ไงครับจับใส่สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง หก สอง เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดถ้าใครไม่ชอบเลขเด่นก็เอาเลขเรียงจับใส่กันได้เลยมีสาม สี่ สาม หก สาม เจ็ด สี่ หก สี่ เจ็ด หก เจ็ดแล้วแต่พี่น้องชอบเลยผม ส่งเข้าประกวดสี่หางมี หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก เจ็ดเนาะใครไม่ชอบตามที่ผมเน้นให้พี่น้องสามารถไปสลับจับใส่เองได้เลยเลขสามตัวผมให้ไป ห้า หก หนึ่ง ห้า หก สองบนล่างเลยเด้อขอให้เฮงๆวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสิบวันนี้ครับผมสบายดีบริคูทุกคนจ้า